จินจรินทร์ค่ะออกมาตอบชัดนะคะหลังจากถูกถามว่าจะมีการคืนดีกับหนิงปณิตาไหมหลังจากที่มีการแต่งงานมา สิบเอ็ด ปีจินบอกว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าเห็นแก่ตัวตอนนี้เนี่ยกลับมาดูแลลูกให้ดีที่สุดค่ะเรียกได้ว่ามาเป็นแขกรับเชิญในรายการคนละเป๊ก อี พี สอง นะคะของเป๊กสัญชัยแล้วก็ธัญญาธัญเรศค่ะสำหรับจินจรินนะคะน้องชายที่รักแล้วก็มีเอมี่กลิ่นประทุมน้องรักอีกหนึ่งคนมีการไปตั้งแคมป์ชมธรรมชาติที่จังหวัดตราดค่ะในช่วงหนึ่งของรายการนะคะจินจรินเนี่ยก็ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้นค่ะจินก็เผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือยอมรับว่าตัวเองเนี่ยทำตัวไม่ดีแต่งงานมา สิบเอ็ด ปีรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเราไม่ควรมีคนอื่นตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตดูแลลูกให้ดีจินรู้สึกว่าจินผิดมากจินผิดกับหลายคนไอตอนที่มันวูบไปเนี่ยมันไม่มีหรอกแต่ตอนที่มันผ่านไปแป๊บหนึ่งอ่ะมันคิดได้เองหมดเลยทุกอย่างมันก็จบหมดเลยเชื่อว่าทุกฝ่ายทุกข์มันไม่ใช่แค่จินหรอกฝั่งหนิงเองก็ทุกข์เหมือนกันเขาทุกข์หนักกว่าเราแน่นอนพี่เป๊กก็ด่าจินกี่รอบแล้วไม่รู้พี่เป๊กก็เรียกจินมาไม่ได้พูดอะไรแต่เขาเรียกมาตบพี่เป๊กเขาตบเลยถ้าเขาไม่รักเขาจะไม่ยุ่งหลังจากที่ ได้มีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆนะคะแน่นอนค่ะว่ายอมรับแล้วว่าเออตัวเองเป็นคนผิดนะสำนึกแล้วนะหลังจากนั้นทางด้านของธัญญาค่ะก็ได้มีการถามเพิ่มเติมนะคะว่าและแบบนี้เนี่ยมีโอกาสจะกลับมาคืนดีกับหนิงบ้างหรือเปล่าจินก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าขอเป็นพ่อแล้วก็แม่ที่ดีให้กับลูกดีกว่าอนาคตไม่รู้แต่ตอนที่หนิงเลิกกับจินเขาสวยขึ้นนะเราส่องตลอดถ้าเขาเจอคนดีก็จบแต่ว่าตอนนี้แฮปปี้ที่เป็นแบบนี้ค่ะก็ได้ว่ามีการออกมาเปิดใจหลังจากที่มีการเลิกรากับหนิงปณิตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ